เออไอ้ต้นมันนี่ก็ได้นี่
มัดวะไปจาติ
เฮ้ยบอกเอาเอาโต๊ะอยู่บน
ตักวักอะไรล่ะวักเอ้ยวักทีเลยล่ะวักเลยวักวักโอ้จะเอา
เอาเนี่ยใส่ข้อหน้ามัน
มัดมึงมัดขาหน้าอุ้ย
เอาอุ้ยใส่ขาหลังให้
วักมานี่มาใส่นี่นะใส่ใส่เลยนี่เฮ้ยเต้นไอ้
นะ
เอา
เฮ้ย
อ๋อจ่ายิงให้มันกิน
นี่
เอเชน ปฏิลาโพนอโมพุทธายะ
ฮะ
โสชูชโกทัทาสิสิข้าพเจ้าขออัญเช
หลายพูด เฮ้ยหลายพูดเพิ่นว่า
หลายทีเออ
เออเอาน้อยๆพ่อ
ิญสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินมอเถามอหลวงกุปภพนาภูมินา
เอาน้อยๆ เอาไหมขันว่าสั้น
ชูเยอ
เอาแต่ปลายๆน้อยๆนะ
ะแน่อืมตัวเล็กตัวอันเจียงเด้อนุเท่าเอ้ยครูบาอาจารย์เอ้ย
พี่สองน้องหนึ่งดิ
อ่าเชิญพระครูเอ้ยมาตัดงาช้างเชิญพระครูเอ้ยมาตัดงาช้างเชิญพระครูเอ้ยมาตัดงาช้าง
เอา เอาครึ่งต่อครึ่งเนาะ
ช้างเป็นอะไร ช้างงายาวไม่เท่ากัน
ทำไงสิ
ช้างผอมนอนลุกลำบากเชิญพระหมอเท่าอ่าพระครูมาตัดให้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ติดเลย กันโดกันโดผม
โอ้ยข้าไปบ่ได้หรอกข้าอ้วนข้าพี่ข้าเจ้าขาเป็นฝีนโมไปเสื้อนะหมอตุยหมอนุ่ยสารงามมาตัดซะหมอตุยหมอนุ่ยสารงามตัดแล้วจะดีไหมดีจะดีไหม
ติดเด็ด
ได้อยู่ได้อยู่นั่น
ดีไป
ดี
หมอตุยหมอนุ่ยตัดแล้วจะดีไหม
ดี
จะโชคดีไหม
ดี
จะร่ำรวยไหม
รวย
เพราะหมอทั้งสองผ่านการประสิทธิ์ประสาทจากหมอเถาหมอหลวงประสิทธิ์ประสาทให้เป็นหมอแล้ว
เย้
ตัดแล้วก็แล้วไป หาจังไรไม่มีที่ใครที่มันโจการจมชวนเส
เรื่องนอนลืม
กอืม
เรื่องนอนลืมิ
ขอเช ญ พระเมธรณีเอ้ยมาตัดงาช้างขอเชิญพระเมธรณีเอ้ยมาตัดงาช้างขอเชิญพระเมธรณีเอ้ยมาตัดงาช้างช้างเป็นอะไร ช้างงายาวไม่เท่ากันช้างผอมนอนลุกลำบากเชิญ พระเมธรณีมาตัดให้ด้วยเถิดพระเจ้าข้าโอ้ยข้าไปไม่ได้หรอกข้าอ้วนข้าพี่ข้าเจ้าขาก็เป็นฝีนโม ไปเชิญเอาหมอตุยกับหมอนุ่ยมาตัดซะหมอตุยหมอนุ่ยตัดแล้วจะดีไหม
ดี
โชคดีไหม
ดี
จะร่ำรวยไหม
ร่ำรว
พอหมอทั้งสองพันการประสิทธิ์ประสาทจากหมอเถาหมอหลวงประสิทธิ์ประสาทให้เป็นหมอแล้ว
ย
ตัดแล้วก็แล้วไปหาจังไรไม่มีที่ใครที่มัน
เดี๋ยวกูมาเตะเตะ นะไอ้
โจการจำชวนเสกอืม
ซ้ำ
ขอเชิญพระอาทิตย์เอ
ในไอ้มุดเลยกี้
ยมาตัดงาช้างขอเชิญพระอาทิตย์เอ้ยมาตัดงาช้าง
ไอ้ตัวไอ้ตัวเลิก ไอ้ในตัวเลิกวิใจ ขึ้น
ขอเชิญพระอาทิตย์เอ้ย
คูณบนถ้ำบนคูนบนเงินบนทองบนนี่ที่เออบนนี่กับบนนี้
บนคำบนคุณ อ่าทางนี้ก่อน
หื
ใส่ก่อนใส่
เอาใส่ใส่วะพูด
อืมนี่แหละใส่ทางนี้ละ
เออ
ใส่อยู่ทางบ้านเออ
จับเนาะ เออ
ใส่อยู่ทางบ้านใลา
เออ
ขวาอยู่ทางบ้านหนองบัว
นี่มาเออ
อ้าว
เอาก่อนก่อนมาเตะนี่หน้าผากเดี๋ยวจับไปง่วง
อ่าเด้ อครูบาอาจารย์เอ้ยเนี่ย
เอา
อืม
มันจะบวกอยู่โดยคือละพิงใหญ่เนี่ย
อืม อยู่ละอันอยู่รัฐอันกวนอันเจ้าเด้อนุทมอแก้วมอนุยมอทรามอมามอมีมอสีมอสามอทามอทีมอลีมอลามอหมักมอเท้า
อันนี้หมอโบมาแน่เลย น้ำขวดน้ำนี่ขวด
เออมอตู้เอ้ยมอทรงเอ้ยมอเก่ามอแก่โบราณ
นี่น้ำขวดเลย
ไอ้นั่งผ้าขาวมาถือไว้นั่งนั่งผ้าขาว
เอา
เอาน้ำเมื่อน้ำมันหด
เอา
อืม
อยู่บ่อยู่ลองเนาะเนาะ
อืม
บ่ต้องใส่ดอกมือมือ
บ่มันน้อยๆนึงบ่เป็นหยังดอกอืม
เอา
อืมสุบน
เอ้ยมือหนึ่งเนาะเอา
เออ
กอบตีเถอะเท่า
เอา
โอ้สุ
หิวน้ำเลย
เอออ่าจัดหนักเลยครูบาเลยเอาเลย
เอา น้ำ น้ำหิวดิ
อืม
เย้เนาะ
อืม
เอานิ่ง
เอาเลย
ไป
อย่าดิ้นอะละอย่าดิ้นอย่าลิ้น
เอา
จะปล่อยแล้วอีกล่มเลย
เอออย่าดิ้นอย่าดิ้นอะละเบาหวานพอใหญ่สิขึ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นลูก
เอา เย้
เอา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 
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
น้อย
เอาแต่งตัวให้งามอะละแต่งตัวให้งาม แต่งตัวให้งามงามต่อไป
น้อยเออแต่งรอลูกแต่งรอ
เออเออ ต่อไป ต่อไปง่ายใหญ่กว่านี้
เอา
เออ
ง่ายใหญ่กว่านี้ต่อไปง่ายใหญ่กว่านี้เลยเออเออเอา
ไอ้เจ๊กมึงกระตุก โตมันได้ไหม
เออเอาเออ
เออ
อ่า
นิ่ง
หิวน้ำ
เป็นยังมัน เราจะเอามีด
เอาน้ำไป
หิวน้ำ
จะเอามีดนี่นะ
เอาน้ำไปหดหิวน้ำ
โอ้ฮะ
อืมอืมเอาละอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งอะแสนรู้แสนรักแสนรู้แสนรัก
หิวน้ำนี่
เอ๊ะบ่สูง
อะแสนรู้แสนรัก
เอาน้ำไปที่มันเห็นเห็นน้ำเห็นกินน้ำดิ
โอ้โหมันอืม
มือเอา
อะแสนรู้แสนรัก
มันเมื่อยไหนมันเมื่อยไหน
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
แหมมือนี่เนาะ
อืม
มา
เอออย่าดิ้นแห้งละอย่าดิ้นแห้งละ
เอาไว้
เนาะ
ละอืม
นิ่ง
น้อย
เอออย่าดิ้นอย่าดิ้น
ไอ้เจ๊กูเมื่อย
อืม
บ่จะ
เอา
ผู้ใดจะขอเพิ่นตัดเอา
อืมจะ
เอา
อ๋อ
ขอตัดเอาเบิ่ง
กลับไปลองนึกบ่เด้อ
ลง
จะจะกลึงทางเด้อ
เอา
กลึงทางไอ้ตีไอ้ไอ้ปลอบิสเมอร์
โอ้ย
อันนี้หันเออ
เออปล่อยตีเบาๆ
ได้บ้าบ้าง่อย
ยืดเด้อ
เอาลูกครับ
เอา
เอา
เออปล่อย
น้อย
เอานี่
อันนี้วิเมนจางนี่เนาะ
เออ
เออ
ก่อนจริง
จะอันตัดเอ้เนาะ
เอาเอา
จะตัดอันตัดมองกลับไปหนึ่งตัดแล้วก็
ขยาว
เอา
เปิดตีให้
กลัวจะตะปู
เกือบแล้วเกือบแล้ว เอาน้อยเอา
ตีให้วางงาน
เย
เนี่ย
จบ
้
นี่ปลาจีมาฮะเนี่ยวะ
อืม
จากที่กันที่ที่
ฮะ
มันคลมะ
อันนี้เลี้ยวว่าจีแล้วมันจีกุยชื่อ
มันคลมะเตี้ยกันเนาะ
ฮะ
คลมะเตี้ยเท่ไป
เนาะจีมันจีกุยชื่อหมู
อ๋อได้
เอา
เอ้ลุง
ว่ามันไปยิงมือกำลังกระเตียตีมันดองเดินตาตู้หาคุยลำ
เย้มือ
อ๋อ
อืม
เรือนมานะ
อ่ะ
กูเดินไหมไปเลย
หาแล้ว
กูไปเลย
อยู่มันเน่นั่ง
ก็รอเออเอาเลย
เอา
เดินเลยเดินเลย
เตะนอกอยู่เตะนอกเออ
เดินเลยเดินเลย
กูว่ากูว่าพูดเออไหม
โอ้พูดอุน่าเยอะพูดเดินนะ
ไข่แรงคนแก่
ทีละ
ข้าง
ในแทง
กันว่าชิ
โอ้ย ทิมแล้วไอ้
เรื่องมือเส้นละคือแล้วโว้เด้อเด้อ
ไอ้มัวมามาเออเสร็จแล้ว ค่อย
เอาเด้อ
เอาเด้อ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 อ้ำ
ค่อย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  ค่อยลุงค่อยค่อยค่อย
เอา
เออ
เอานี่ครับ
เอา
เอาลูก โกแซงกับบุญน้ำ
นั่นกระโดด
อ้ำตะโกนแซงกับเพื่อนเออ
เออเออ
กระดอบ
กระดอบกระดอบเลย
ใส่ใส่เออ
เอา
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 ตัวมือเข้ามาเออ
นี่
ตัวดึงเรื่อง
ค่อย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 
เออ
เออ
อ่อนนุชเท่าตุ้ย
จะนับ
โอ้ยเจ้าลบดุมบุญแล้วก็ไปเปลี่ยนรถ
เอาเอาเอา
นี่
เออซ้ำๆเรื่องละเอ้ยสะอาดแล้วนะนอแต่ง
เออ
อี
ตัวน่ารักสะอาดเลย
บอย นะอันบอยบอยตอรี่มือสองอันนาวที่แม่ฮะนะก็ว่าราคาสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะพอ
เนาะ
ลอตเตอรี่สลัดไทย
อ๋อ
ราคาสองหมื่นกี่ต้องกินมินเองชิมกันหมื่น
เพียงแน่ยางพูนเลยโปรนี่ก็พูดพูดเลยโปรมอน
เอ็นทำมือ
เดี๋ยวมาดู
โอ้ตัวเจ้า
เออ
อันมันเข้ามือเนี่ย
ขึ้นรถโจรแน่แน่นอน
เอาแน่แน่นอนเออ
เออ
ยับเลย
มาเอง
ขยับเฮ้ยวัด
ไอ้เนื้อตี
ถึงถึง
โอ้
เฮ้ยขยับเฮ้ย
ยขยับบุญนะบุญขยับธรรมะข้างอะไร
ขยับเอ้ยเอ้ยขยับพอดีพอดี
เราว่าเตะหันห้าเลยเพื่อเตะจิ๊บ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 
เอ้ยกี่แปะแล้วกี่แปะแล้วบ่
เห็ดมือเบาๆนี่เขาวุดวุด
คูณกลางเออเอาคูณเนี่ยคูณกลางเออเอาคูณ
เขาเออ
เอออย่างตัวอนุวิยังไงบิอ้ำนึงมุนงี้
โอ้
คูณหักเรือแล้วหักเรือแล้วหัก
เอ๊ะ
เอ๊ะพอแล้ว
เลยทองคำเออทองคำสอง
เมื่อยวะ
สามอันนี้
มือแล้วเบาหวานขึ้นให้
ผ่านเลยบ่
คำคูณหัวแน่
โอ้มันบ่ทันได้แก่
เอาผ่านเลยบ่พ่อเฒ่า
เออจุงคำคูณเลย
ฮะเอาออกเลยบ่
โอเค
อืม
มองเอเลวะนุ
ฮะ
เอาอันนอกเตะอันนอกอาจารย์
อาจารย์บอก
เอ๊ะ
อันไหนเลยบ่
นอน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 
อาจารย์เอ็มือทดแล้วแล้วอันออกบ่
เอา
อ๋อ
ให้กระจานกันน้องด้วยนี่อาจารย์อาหาอาจารย์ตาอาจารย์ทางทางซีอาจารย์กระเบื้อง
เอานี่ เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ว่าแต่หันหามองอย่างนี้ธรรมะครั้งแน่บ่บื้อเลย
เออเร็วเออสวยสวยสวย
เอา เว้ย
ก่อนนะ
แต่งรอลูกแต่งรอลูกแต่งรอ
เฮียครู กระท่องสุดคุณ เนาะ
เอ้ยโอ้
ฮะ
อันนี้เขาเต้ย
นั่นเข้าด้วย
ครูวันถือกระท่องสุดคุณมาเข็นกันเนาะเอาอะ
อะพุ่นขึ้นกว่าเฮ้ย
นี่
ทำกันนะ
สำคัญบ่แต่ว่าเขาเบิ่งคือจังนี่มันยาว
ทำกัน
แต่ทางนี้มันเบนออกมาพี่เนาะ
ทำการ
เออว่ะ
ก็ลอยอ่ะ
เออเออเออคือรอแท
ไอ้ลอยดูอาจารย์ โอ้ยรอดแล้วบ่
้
ตัวรอแล้ว
อันจับเรียนอยู่กับบุญอยู่จับเรียนอยู่
เลียนเลยอ่ะเลียนเลย
แก่เลยบ่
แก้แก้แก้อุ้ยแก้งานแก้แก้ตะกวางไอ้วะไอ้พี่ลอยอาจารย์บนไอ้มัน
แกเลย นานุเท่าตุ้ย
เนี่ยมันเข้าไป
ตัวดา